อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณครูฮาซูฮา ในรายวิชาสังคมศึกษา ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับ อ่า สินค้าและการบริการใช่ไหมคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของสินค้าและการบริการนะคะ เพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้ว อ่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ อ่า เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อ่า เรามาทบทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะนักเรียน สินค้าหมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราจับต้องได้ แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ มนุษย์นะคะทุกคนสามารถที่จะเป็นเจ้าของ แล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ อย่างเช่น อ่า สินค้าอย่างเช่นนะคะ เสื้อผ้า ยารักษาโรค กระดาษดินสอ ยาสีฟัน หรือว่าอาจจะเป็น อ่า จักรยานนะคะ มอเตอร์ไซค์ อ่า โทรทัศน์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์นะคะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้านะคะ ต่างๆที่เราต้องการแล้วก็จับต้องได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างสินค้าหมดเลยใช่ไหมคะ อ่า เป็นสินค้าที่อ่าเราต้องการ อย่างเช่น อ่า ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็คือแปรงสีฟัน ยาสีฟันใช่ไหมคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องนุ่มห่มก็คือเสื้อผ้าที่เราต้องใช้นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นอาหารใช่ไหมคะ ที่เราต้องกินในทุกๆวัน แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะ อ่า เราจะเรียกว่าสินค้านะคะนักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าการบริการนะคะ อ่า การบริการก็จะหมายถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ โดยมนุษย์เป็นผู้คิดแล้วก็สร้างขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของมนุษย์เอง ดังนั้น การบริการจึงเป็นประโยชน์ที่ทำให้ผู้ได้รับการบริการนั้นเกิดความสุข แล้วก็ความพึงพอใจ แล้วก็ความสะดวกสบายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการบริการมีอะไรบ้างเนาะ อ่า อย่างเช่นนะคะ การบริการตัดผม เวลาเราไปที่ร้านใช่ไหมคะ เขาก็จะบริการตัดผมให้เรา แต่ว่าเราก็ต้องอาจจ่ายเป็นเงินให้เขาใช่ไหมคะ หรือว่าการบริการขับรถส่งผู้โดยสาร อ่า ใช่ไหมคะ อ่า หรือหมอรักษาโรคของเรา อ่า หรือว่าคุณครูนะคะ สอนหนังสือนักเรียน แล้วก็ อ่าห้างสรรพสินค้าต่างๆที่มีรถเข็นให้บริการลูกค้าใช่ไหมคะอ่าการบริการบางอย่างอาจต้องใช้เงินในการแลกแต่การบริการบางอย่างก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะนักเรียน อ่าเรามาดูว่าสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งสินค้าที่ได้มาโดยไม่ได้ใช้เงินซื้อ ข้อที่สองสินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้ออ่าเรามาดูนะคะ สินค้าที่ได้มาอ่าและก็บริการที่ได้มาโดยที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อนะคะอ่าก็จะเป็น สินค้าที่มีผู้อื่นให้เรามา อย่างเช่น อ่าเราได้รับรางวัลใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณพ่อเราซื้ออ่าหนังสือการ์ตูนให้เราเพราะว่าเรานั้นตั้งใจเรียน หรืออ่าเป็นของที่ได้รับจากการจากการตอบแทนจากการทำความดีของเรา อย่างเช่นเราเก็บหนังสือได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่าเพื่อนก็อ่าให้อาจจะเป็นให้หนังสือหรือว่าให้ขนมกับเรานะคะ อ่าเรามาดูนะคะอ่าตัวอย่างนะคะที่คุณครูให้ดูก็คืออ่าสินค้าที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้ออย่างเช่นการแลกเปลี่ยนสินค้าก็ได้นะใช่ไหมคะอ่าบ้านเราปลูกผักอ่าแต่บ้านเพื่อนมีผลไม้เราก็มาแลกกันนะคะอ่าสินค้าเหล่านี้ก็เป็นสินค้าที่อ่าได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินนะคะอ่าต่อไปนะคะการบริการที่ไม่ต้องใช้เงินอย่างเช่นอ่าเราเข้าไปที่ห้องสมุดใช่ไหมคะเราไปอ่านหนังสือในห้องสมุดอ่าอันนี้ก็เป็นการบริการเหมือนกันนะคะหรือว่าเราไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะใช่ไหมคะเย็นๆออกกำลังกายกับครอบครัวอันนี้ก็เป็นการบริการเหมือนกันนะคะนักเรียน อ่าต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะคะสินค้าและบริการที่เรานั้นต้องใช้เงินซื้ออ่าอย่างเช่นนะคะการที่เรานั้นใช้เงินซื้ออาหารหรือว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนหรือว่าเราอ่าใช้บริการของรถตู้ใช่ไหมคะอ่าตัวอย่างเหล่านี้นะคะก็เป็นการบริการที่ อ่าเราต้องใช้เงินในการซื้อนะคะ อ่าอย่างเช่นเราไปอ่าเราไปร้านหนังสือเราซื้อหนังสือเราก็ต้องใช้เงินใช่ไหมคะเราอยากได้ตุ๊กตาอ่าเราก็ต้องใช้เงินอ่าเป็นสินค้าที่เรานั้นต้องใช้เงินในการซื้อนะคะ อ่าต่อไปนะคะอ่าเมื่อเรามีสินค้าแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้สินค้านั้นนะคะให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะอ่าการใช้ประโยชน์จากสินค้าและก็การบริการให้คุ้มค่าก็คือ การใช้สินค้าและการบริการให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อย่างเช่น การใช้อุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัด แล้วก็ดูแลให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะอ่าไม่ไปทิ้งนะคะ ให้ใช้แล้วเก็บให้เรียบร้อย หรือว่าเราซ่อมแซมนะคะ สิ่งที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะนำมากลับกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าหรือว่าตุ๊กตาของเราที่ยังใช้ได้เราก็ให้คุณแม่เราช่วยซ่อมแซมใช่ไหมคะ อ่านี่แหละค่ะก็เป็นการใช้ประโยชน์จากสินค้าให้คุ้มค่าที่สุดนะคะนักเรียน อ่าต่อไปนะคะ คุณครูก็มีคำถามที่จะถามนักเรียนนะคะอ่าในรูปภาพนักเรียนดูสิคะว่าคุณพ่อให้ของขวัญวันเกิดแก่เรา ถามว่าสินค้านี้ได้มาโดยใช้เงินซื้อหรือว่าไม่ใช้เงินซื้อ อ่านะคะคำตอบก็คือเป็นสินค้าที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่สอง เพื่อนแบ่งขนมให้เรา อ่าเป็นสินค้าแบบไหนคะ อ่านะคะ เป็นสินค้าที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงินซื้ออ่าถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะอ่าเราไปตลาดใช่ไหมคะ เราไปซื้อผลไม้ที่ตลาด ถามว่าเป็นสินค้าแบบไหนคะ อ่าใช่ไหมคะ เป็นสินค้าที่เราต้องใช้เงินซื้อนั่นเองนะคะ แสดงว่านักเรียนนะคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าอันไหนที่เราต้องใช้เงินแล้วก็อันไหนที่เราไม่ต้องใช้เงินที่เราได้มานะคะ อ่ะคุณครูนะคะก็มีข้อความนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยๆกันอ่านนะคะอ่ะคุณครูจะให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วก็จากนั้นช่วยกันจำแนกว่าเป็นสินค้าประเภทไหนใช่ไหมคะ สินค้าที่ได้อ่าสินค้าที่ใช้เงินซื้อหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้ใช้เงินซื้ออ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียน เพื่อนบ้านนำผักที่ปลูกไว้มาให้ อ่านักเรียนคิดไว้นะคะ เดี๋ยวครูมีเฉลยนะ อ่าข้อหนึ่งใหม่นะคะ เพื่อนบ้านนำผักที่ปลูกไว้มาให้ สอง นักเรียนใช้เงินซื้อขนมและน้ำ สาม แม่ซื้อนาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้า สี่ เพื่อนแบ่งขนมให้ ห้า พ่อให้ของขวัญในวันเกิด หก นักเรียนซื้ออาหารให้แมว อ่า นักเรียนแบ่งได้ไหมคะ อ่านะคะ ตอนนี้นักเรียนคิดในใจนะคะ อ่าเรามาดูเฉลยนะคะอ่าเฉลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อนบ้านนำผักที่ปลูกไว้มาให้ เป็นสินค้าที่เราได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ ถูกต้องนะคะ ข้อสอง นักเรียนใช้เงินซื้อขนมและน้ำ เป็นสินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเอาเงินไปซื้อ ต่อไปข้อสาม แม่ซื้อนาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้า อ่าคำตอบก็คือสินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อใช่ไหมคะ ต่อไปเพื่อนแบ่งขนมให้ สินค้าที่ได้มาโดยไม่ได้ใช้เงินซื้อนะคะ ต่อไปข้อห้า พ่อให้ของขวัญวันเกิด อ่าเป็นสินค้าที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ ต่อไปข้อสุดท้าย นักเรียนซื้ออาหารให้แมว อ่าเป็นสินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้ออ่านะคะอ่าทั้งหกข้อนี้นักเรียนตอบได้ใช่ไหมคะอ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจำแนกนะคะ ประเภทของสินค้าที่ใช้เงินซื้อกับไม่ใช้เงินซื้อนะคะ อ่าต่อไปนะคะ สรุปที่เราเรียนวันนี้นะคะ สินค้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรานั้น ต้องการแล้วก็ให้ประโยชน์กับเราใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็สินค้านะคะสามารถออกแบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือสินค้าที่ได้มาโดยไม่ได้ใช้เงินซื้อ แล้วก็สินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อใช่ไหมคะอ่าราคานี้ก็คือสรุปที่เราเรียนวันนี้นะคะ อ่าจากนั้นนะคะ คุณครูก็มีใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำในใบงานนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนวาดภาพหรือหานะคะ ภาพสิ่งของที่นักเรียนเคยซื้อมาหนึ่งอย่าง แล้วก็ติดในกระดาษแล้วก็บอกว่าอ่าสิ่งของนั้นมีประโยชน์ในการใช้สอยอย่างไร อ่าเราเอามานะคะหนึ่งภาพ หรืออาจจะเป็นนักเรียนวาดภาพมาก็ได้นะคะหนึ่งภาพ แล้วก็บอกว่าประโยชน์จากสินค้าที่เราเคยซื้อเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ อ่าคุณครูฮาซูฮาก็ขออ่าจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะอยู่เสมอนะคะ แล้วก็สุดท้ายฝากไว้นะคะ เรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับ อ่าโรคภัยต่างๆในตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์